สวัสดีครับ FC ร้านกิตดีเซลทุกท่านครับ วันนี้ ผมกิติเชียงกงวังน้อยจะมาให้เทคนิคความรู้เกี่ยวกับ คนที่ไม่เคยมาเดินเชียงกงมาเลือกซื้อเครื่องโดยตัวเองอาจจะมีปัญหาเครื่องพังเครื่องหลวมอยากได้เครื่องตัวใหม่
หลายคน
แล้วไม่เคยซื้อไม่เคยขายเครื่อง อันนี้ผมจะมาแนะนำครับเบื้องต้น การที่เราจะมาเลือกซื้อเครื่อง ไปตามเชียงกงเราไปเจอเครื่องที่เราต้องการเราก็ถามทางร้านก่อนว่า เนี่ยครับผมอยากได้เครื่องรุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่เฮียมีไหม ครับ แล้วก็ ต่อไป เรา ถามพอมีปุ๊บเราก็เดินดู รอบๆเดินดูรอบๆเครื่องแล้วเช็คก่อนว่าเครื่องตัวนี้สภาพเป็นยังไงโอเคไหมสวยไหม แห้งแห้งไหมน้ำมันเครื่องแห้งไหม ใสไหม หม้อน้ำน้ำมันเครื่องเราเช็คอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็ราคาเรื่องราคา
คุยเท่าไหร่
เนี่ยครับ เครื่องตัวนี้ราคาเท่าไหร่ มีอะไรให้บ้าง รับประกันยังไงครับ รับประกันเกี่ยวกับอะไรบ้างรับประกันกี่วันกี่เดือนก็ว่ากันไปครับ พอเราคุยเสร็จปุ๊บเราต่อราคาอะไรให้เรียบร้อยเลยแล้วเราค่อยให้ทางร้านยกไปติด แต่ก่อนติดเราต้องคุยกับทางร้านก่อนนะครับว่า หนึ่งเนี่ยครับ ผมขอลองเครื่องดูหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าติดมาแล้วเครื่อง ไม่ดีเครื่องดังหรือว่า เครื่องมีปัญหาผมไม่เอานะครับผมขอเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับแต่ว่า ถ้าติดมาแล้วดี ไม่ดัง ไม่ดังไม่หลวมไม่หอน โอเคครับ ผมเอา แล้วก็ก่อนที่จะจ่ายตังค์เราก็ถามย้ำอีกรอบนึงว่าเนี่ยครับตกลงเครื่องตัวนี้รับประกันอะไรยังไงบ้าง รับประกันอะไรยังไงบ้างรับประกันกี่วันกี่เดือนอันนี้ถามให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะจ่ายตังค์ แล้วเราก็เช็คเครื่องให้ละเอียด ตรงไหนที่มีปัญหาอย่างมันเยิ้มหรือว่ามันรั่วหรือว่ามันไม่เดิมยังไงเราสามารถถาม รายละเอียดทางร้านก่อนที่จะจ่ายตังค์ได้เลยครับ เทคนิคง่ายๆครับ ลองเอาไปใช้ดูครับเผื่อใครจะไปซื้อเครื่องเชียงกงบางนาบางพีรังสิตวังน้อยกม.17พวกนี้ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะคุยยังไงครับ แอดไลน์มาถามได้ครับที่ร้านกิตดีเซลครับนี่ครับ นี่ครับ ผม ผมยินดีช่วยเหลือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการเลือกซื้อเครื่อง ให้กับ FC ทุกท่านFC ของร้านกิตดีเซล ว่าเราจะดูยังไงเช็คเครื่องยังไง สามารถ add ไลน์หรือว่าทักแชทข้อความมาที่เพจกิตดีเซลอะไหล่เก่านำเข้าจากญี่ปุ่นได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ ยินดีให้ความช่วยเหลือกับ FC ทุกๆท่าน หรือว่าท่านไหนมาซื้อ เครื่องที่เชียงกง แล้วไม่มีที่ติดเครื่อง common rail หรือว่าเช็คไม่เป็นดูไม่เป็นปรึกษาได้ครับ ผมยินดีช่วยเหลือทุกคนครับ แต่อย่าลืมค่าเบียร์ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก FC ทุกท่าน สำหรับคนที่ ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับการเลือกซื้อเครื่อง ก็กดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆท่านอื่นดูครับเผื่อที่ว่าเราจะไม่ได้โดนหลอกเราจะไปซื้อเครื่องที่ไหน เราก็ปรึกษาได้ครับเบอร์ผมครับ 0926657195 โทรสอบถามได้ตลอดครับ บางทีโทรมาติดสาย เดี๋ยวผมจะโทรกลับทีหลังเพราะว่าลูกค้าโทรเข้าเยอะครับ มีคนโทรมาปรึกษาเยอะครับ ขอบคุณ FC ร้านกิตดีเซลทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณครับ